สวัสดีค่ะ คณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางยุพิน สนีวงศ์ณอยุธยา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชลประทานผาแตก อำเภอดอยสะเก็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1ปฏิบัติหน้าที่ ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 3 จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2567 ชาย 11 คน หญิง 13 คน รวมนักเรียน 24 คน แรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามแนวการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สมองเป็นฐาน BBL การเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการปรับปรุงระบบการศึกษาให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสังคม และกระบวนการเรียนรู้ที่เปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ไม่เพียงแค่เพิ่มคุณค่า ให้กับกระบวนการเรียนรู้ แต่ยังช่วยส่งเสริมพลังทักษะทางทัศนคติ การแก้ไขปัญหาและความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ผ่านการใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น แบบประเมินตนเอง แบบสังเกตพฤติกรรม ทั้งนี้เพื่อให้เด็กได้รับการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และสอดคล้องกับความต้องการของสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ยังพบอุปสรรค และความท้าทายในกระบวนการ AL ซึ่งผู้สอนสามารถจัดการข้อจำกัดเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการวางแผนและออกแบบกิจกรรมการจัดการเวลา การเรียนรู้ของเด็ก การปรับตัวของผู้สอน รวมถึงการเตรียมการและทรัพยากรเพื่อให้การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุก AL เข้ากับความต้องการและสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ในสมัยที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จึงสรุปได้ว่าแรงบันดาลใจในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุก ด้วยการเล็งเห็นแนวคิดของ Active Learning เป็นสิ่งสำคัญ และมีผลสำคัญในการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีคุณค่า และช่วยพัฒนาทักษะของเด็กให้เติบโต และพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ด้วยแนวคิดและเครื่องมือที่นำมาจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เราสามารถสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีคุณค่า ส่งผลให้เด็กเติบโต และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในสังคมของอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุข องค์ประกอบที่ 1 การประเมินด้านกายภาพ 1. มีความสะอาดของห้องเรียนปฐมวัย พื้นห้องสะอาดและสามารถนอนเล่นได้ มีบรรยากาศอบอุ่น อุปกรณ์วัสดุครุภัณฑ์ในห้องสะอาดปลอด ภัย มีมุมสุขนิสัย เช่นที่แขวนผ้าเช็ดหน้าแก้วน้ำแปรงสีฟันของใช้ส่วนตัว มีชั้นวางรองเท้าวางรองเท้าเป็นระเบียบ มีเครื่องมือและที่เก็บอุปกรณ์ในการทำความสะอาด เช่นถังขยะไม้กวาดไม้ถูพื้น 2. มีชั้นวาง ตู้ ที่เก็บเอกสาร และอุปกรณ์ ที่เป็นระเบียบเรียบร้อย มีชั้นวาง ตู้ เก็บเครื่องนอนเป็นรายบุคคล มีกล่องแฟ้มเก็บผลงานนักเรียน มีชั้นวาง ตู้ เก็บสื่ออุปกรณ์ มีที่เก็บของเล่นเป็นสัดส่วน มีการจัดวางอย่างเป็นระเบียบ 3. มีการตกแต่งห้องประณีต สวยงามเป็นระเบียบ และมีข้อตกลงร่วมกันในห้องเรียน มีป้ายสัญลักษณ์ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ มีข้อตกลงของห้องเรียน จัดห้องสวยงามเป็นระเบียบน่าดูน่าอยู่น่าเรียน มีการจัดโต๊ะครูนักเรียนเป็นระเบียบ ใช้วัสดุที่ไม่เป็นอันตรายต่อเด็ก 4. มีแสงสว่างเพียงพอ ต่อการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มีแสงสว่างเพียงพอ มีพื้นที่กว้างขวางให้นักเรียนนั่งเล่น ห้องเรียนแยกเป็นเอกเทศ มีผ้าม่านติดหน้าต่างปรับแสงสว่างได้ มีบรรยากาศรู้สึกอบอุ่นกระตุ้นการเรียนรู้ 5. ห้องเรียนมีป้ายนิเทศ แสดงผลงานนักเรียน ความรู้ที่ทันสมัย และทันต่อเหตุการณ์ มีป้ายนิเทศให้ความรู้ที่ทันเหตุการณ์ มีป้ายตามหน่วยการเรียนรู้ มีป้ายนิเทศแสดงผลงานนักเรียน มีตารางจัดกิจกรรมประจำวัน มีป้ายสมาชิกของห้องเรียน 6. มีสื่ออุปกรณ์ และเครื่องอำนวยความสะดวก มีถังน้ำดื่มสำหรับนักเรียน มีที่วัดส่วนสูงและเครื่องชั่งน้ำหนัก มีสื่อเทคโนโลยีที่จำเป็นและเหมาะสม มีห้องน้ำแยกเป็นสัดส่วนที่เพียงพอต่อนักเรียน มีสนามเด็กเล่นเป็นสัดส่วนที่เพียงพอต่อเด็ก 7. มีผลงานนักเรียน มีกล่องวแฟ้มเก็บผลงานนักเรียนเป็นรายบุคคล มีชั้นวางวตู้เก็บชิ้นงานเช่นงานประดิษฐ์ มีแผ่นป้ายแสดงผลงาน ผลงานนักเรียนได้รับการประเมิน ผลงานนักเรียนมีความหลากหลาย 8. มีมุมประสบการณ์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีมุมประสบการณ์อย่างน้อย 5 มุม นักเรียนได้ใช้สื่อต่างๆ อย่างคุ้มค่า มีสื่อการเรียนรู้ตามมุมที่เพียงพอต่อเด็ก จัดเก็บสื่อการเรียนรู้เป็นสัดส่วนและเป็นระเบียบ สื่อการเรียนรู้มีความปลอดภัย และเหมาะสมกับพัฒนาการของนักเรียน
คนนี้เนี่ย หน้าเหมือนกันที่หลังคนเนี่ย คนเดียวก็ปะ คนเดียวก็ปะ เต้นปะแล้ว
เด็กปฐมวัย โรงเรียนชลประทานผาแตก ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพเหมาะสมตามวัย ซึ่งจะทำให้เติบโตไปเป็นกำลังสำคัญของชุมชน และประเทศชาติต่อไปในอนาคต สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามนโยบายของสพฐ เรียนดีมีความสุข ขอขอบคุณผู้บริหารโรงเรียน คณะครูผู้ปกครองเด็กๆทุกคน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุน และให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามแนวการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สมองเป็นฐาน BBL ได้บรรลุเป้าหมายสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณค่ะ